ก็สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนครับ มาเริ่มวันนี้ก็คือว่าวันนี้เราจะมาเปิด Lucky Block ในเกม แบบขโมย อ่ะ เรามาเปิดกันที่ตัวแรกนะครับ ตัวที่นี่เลยครับ เนี่ย เริ่มเลยมาดูเลยเก้ามาเลยครับ ตัวแรกนะครับที่เราได้คือ หุย
อุ้ย
หุยดี แต่ก็ฟัง
ตัวแรก
ไม่เคยเห็นอยู่นะ อ่ะ ตัวต่อไปเลยครับ ถ้าได้
บ้าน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 
โอเค หมี
ตัวที่อยู่นี่หนึ่ง
ดีอยู่ได้เงิน อ่ะ ไปฮะ ไปฮะ ต่อไป
อุ้ยเรายังได้เป็นเอ็มเอ็ม
อ่ะ รัวเลยฮะ รัวเลย เอาดูด้านหลังก่อน ตัว
ล็อกไหม
โห
เอ่อ
เอิม
ไอ้สุ่มสุ่มวันนี้สุ่มวันนี้สุ่มวันนี้หน่อย
ผมทีเดียวเลย
นี่ โอเค อันนี้ไป อ่ะ ทีละตัวฮะ อ่ะ รัวเลยก็ได้ฮะ มาเลย
โอ้ย
โอเค เฮ้ย อันนี้เงินเยอะ อันนี้ฟาร์มกันเยอะอยู่
เงินเยอะอยู่มาดูข้างบนหน่อย
มาดูด้านบนจ้า อ่ะ เดินด้านบน เออ อันนี้เก็บไว้ก่อน เอาที่นี่เลยจ้ะ ไปเลย
กดสุ่มก่อนเลย
สุ่มรัวเลยฮะ รัวเลย
กดสุ่มเลยโอ้โอ้
อ่ะ ตัวสุดท้ายของบ้านเรา มาเริ่มกันเลย
บ้านขอให้ได้บ้าน
ตัวสุดท้ายของบ้านเราแล้ว โอเค ไม่เป็นไร มาเลย ไป มาต่อกันที่บ้านอีกข้างหลังนะฮะ ให้เพื่อนสุ่ม อ่ะ มาต่อกันที่ข้างล่างครับ บ้านนี้มี secret ด้วยบอกเลย
ไม่มี secret หรอก
เริ่มที่ตัวแรกฮะ ไปเลยฮะ
ตัวนี้หน่อย
อ่ะ ตัวที่สองเลย โอ้โห ดินสอฮะ ไม่เป็นไร ไปฮะ ไปเลยฮะ ไปเลย ไปเลยฮะ โอเค ไปฮะ ไปเลยฮะ ไปเลย ไปฮะ ไปฮะ โอ้โห ดู ไปเลยครับ ไปเลยครับไปเลย
คอยเกลือ
ไปเลยครับ ไปเลยเอ้ย มาเลย โอ้โห อ่ะ มาต่อกันที่ด้านบนอย่าเพิ่งนะครับ นี่เลย ตัวด้านบนคือ secret ไปเลยครับ มาเลย ไปเลยครับ ไปเลย
ลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย
โอ้โห ปากกาคือแบบเต็มคาราเบลอะ อ่ะ ไปอ่ะ
เดี๋ยวตัวนี้เราจะเว้นไว้
ใช่ เว้นไว้ เว้นไว้ อ่ะ เว้นไว้ อ่ะเลย
เกลือ
อ่ะ ทุกคนดู อ่ะ ขอรอบหนึ่ง ขอตี โอเค
โอ้
เริ่ม
เอ๊ะเอ๊ะ หนึ่งสองสาม
เราจะ หนึ่งสองสาม
<laughs> ขาอ่อนขาอ่อน
เกลือ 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 เกลือ
โอ้โหรู้อู้
อุ้ย
อู้
ตัวดีไหมอ่ะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ มาดูผลประกอบการสำหรับเรากันก่อน ก็ถามว่าดีไหมทุกคนก็ดูเอาแล้วกันว่าดีไม่ดีอ่ะ ถ้ามาอีกก็เจอ คลิปหน้าเตรียมตัวดูเลยว่าเราจะมาเข้าอีเวนต์กัน แต่คลิปนี้เปิดไปเดิมด้วยการสุ่ม Lucky Block นั่นเอง ถ้าใครชอบคลิปคลิปการสุ่ม Lucky Block ก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาให้ โอเคไหม ถ้าใครชอบหรือถ้าใครไม่ชอบก็บอกได้ ก็คลิปนี้สนับสนุนโดย
ฮะ
ไม่มีอะไรหรอกพูดเล่นทุกคน
เออใช่พูดเล่นมันไม่มีอะไรหรอกเนาะมันไม่มีอะไรเลย
ใช่ ไม่มี อ่ะ
หมวกอะไรเกม
ใครที่อยากได้ Lucky Block ฟรีๆ คือคุณก็ต้องรอ แต่
รออีเวนต์
เรา อยากได้ ซิกเซเว่น ก็ต้องซื้อ
ผมจะเปลี่ยนจากหกสิบเจ็ดเป็นจกเห็ด
โอเค
ผมจะเปลี่ยนจากท่านี้เป็นท่านี้จกเห็ดจกเห็ด
อ่ะถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะทุกคน
เห็ด
ฝากกระทืบไลค์ให้ถึงหนึ่งแสนด้วย อ่าไม่ใช่ ถึงก็ได้ถึงก็ได้ ไม่เป็นไร แต่คนติดตามขอสักพันหนึ่งไป คนชอบก็คือชอบ คนไม่ชอบก็คือไม่ชอบนะใครที่ชอบก็กดไลค์ ใช่กด love เลย
บุยบุย
ถึงไม่บุยไม่บุยแล้ว บ๊ายบายทุกคนเจอกันพรุ่งนี้นะฮะ ถ้า